สวัสดีครับเพื่อนๆ และคลิปนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับคลิปล่าสุดที่ทาง Dom Studio ได้เปิดใจคุยเกี่ยวกับ Skibidi Toilet Multiverse ของทาง Dom Studio กันครับ โดยที่จริงแล้วเจ้าของคลิปสัมภาษณ์แนว Dom Studio ก็คือตัวของ Elite Clockwoman นั่นเองครับ โดยที่ผมจะสรุปเฉพาะใจความสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ โดยที่คำถามแรกก็คือ ตัวของ Dom Studio จะมีเผ่า Pencil Man หรือไม่ครับ หรือก็คือมนุษย์ดินสอนั่นเอง เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆจำได้ ตัวของ Dom Studio ได้ทิ้งหลักฐานพวกดินสอต่างๆ เอาไว้เกลื่อนกลาดเลยฮะ และทาง Dom Studio ก็ได้บอกกับคุณ Elite Clockwoman ว่า ต้องขอบอกเลยนะครับว่า ตัวของแนววิเคราะห์คือวิเคราะห์ได้ดีมาก และพวกเขาก็ได้เจอดินสอทั้งหมดที่พวกเราทิ้งเอาไว้เป็นหลักฐานไว้ ใช่แล้วครับ ในอนาคตจะมีเผ่ามนุษย์ดินสอมาอย่างแน่นอน แต่ผมยังไม่บอกนะครับว่าจะมาตอนไหน Skibidi Toilet Multiverse จะจบตอนไหนเหรอครับ โอเคครับ เราคงต้องบอกก่อนว่า พวกเราทาง Dom Studio มีแผนที่อาจจะทำ Skibidi Toilet Multiverse ไปเรื่อยๆ อย่างน้อยก็ หนึ่ง ปีครับ ก็เหมือนที่ Verlance บอกนั่นแหละครับ ว่ามันยังมีอีกหลายอย่างเลย ที่อยากให้เพื่อนๆได้ดู เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ซึ่งคำถามต่อไปก็คือ ใครคือเผ่าพันธุ์ที่เก่งที่สุดใน Skibidi Toilet Multiverse ซึ่งทาง Dom Studio ก็บอกว่า โอเคครับ ผมเห็นหลายๆ คนเลย ที่ทำคลิปเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์หนึ่งสู้กับอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งใน YouTube Short ถ้าเกิดจะให้พูดตรงๆตามตรรกะแล้ว ถ้าสมมุติว่าเผ่าพันธุ์ Clockman กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นตัวร้ายขึ้นมา เผ่าพันธุ์ Clockman ก็จะกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่โกงที่สุดครับ เพราะพวกเขาสามารถหยุดเวลาได้นั่นเอง แต่ไม่ต้องห่วงครับ พวกเขาเป็นตัวดีอย่างแน่นอน แต่ถ้าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่ชั่วร้าย เขาก็จะแข็งแกร่งและโกงที่สุดครับ ซึ่งถ้าให้ผมตอบว่าใครเก่งสุดและโกงสุด ในตอนนี้ก็คือเผ่าพันธุ์ของ cameraman ครับ เพราะพวกเขามีจำนวนที่เยอะ และเขา support ทุกเผ่าพันธุ์ตลอดเวลาครับ คำถามต่อไปก็คือ G-Man ไปไหนครับ G-Man ของผมหายไปไหนเหรอครับ คือแบบว่าผมคิดว่ามันจะมีสักกี่คนกันที่ยังสามารถจำได้ว่า ตัวของ G-Man Skibidi Toilet มีอยู่ในจักรวาลของผม เพราะพวกเราไม่ได้เห็นเขามาตั้งแต่ตอนที่ สี่ แล้ว แล้วมันก็มีเหตุผลนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ว่า G-Man ก็คือเป็นสายหนีใช่ไหมครับ ในจักรวาลต้นฉบับ ในจักรวาลของผมก็เป็นอย่างนั้น แม้แต่ในจักรวาลเวอร์แลนซ์เองก็เป็นแบบนั้น ซึ่งในจักรวาลของผม G-Man ก็อาจจะกำลังคิดอยู่ก็ได้นะครับว่า ตัวของเขาจะอัปเกรดให้โหดจัดๆไปเลยทีเดียวแล้วค่อยกลับมา แต่ผมก็พูดอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแค่นี้ก็ spoil เยอะแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่า Dom Studio จะเอา G-Man Skibidi Toilet กลับมาแบบโหดจัดๆแน่นอนครับ และคำถามถัดมาก็คือ ในอนาคตตัวละครสำคัญสำคัญจะตุยไหม ซึ่งทาง Dom Studio ก็ได้บอกว่า แน่นอนครับ ตุยแน่นอน คือเรื่องจะจบแบบ happy ending แน่นอน แต่ทุกๆ happy ending มันก็ต้องมีการเสียสละสิครับ ซึ่งเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลยอายา ขออย่างเดียวอย่าให้ไททัน Clockman ตุยก็พอครับ คำถามต่อไปก็คือไททันตัวไหนเก่งที่สุดครับ ทาง Dom Studio ก็ได้บอกว่า เหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์เลยครับว่า ถ้าเผ่าพันธุ์ Clockman เป็นตัวร้าย พวกเขาจะเก่งที่สุด รวมไปถึงไททัน Clockman ก็ด้วยครับ แต่นั่นแหละครับ ถึงผมจะพูดอย่างนั้น ต่อให้ไททัน Clockman ไม่ได้เป็นตัวร้าย ตัวของเขาก็ยังโกงที่สุดในซีรีส์ของผมอยู่ดี เพราะงั้นขอยกให้ไททันคอกแมนเป็นไททันที่เก่งที่สุดในจักรวาลนี้ครับ เอาจริงๆผมก็เห็นด้วยนะครับ แต่จุดอ่อนของไททันคอกแมนเองก็ใหญ่เกินไป ตรงที่เขาจะใช้พลังหมดก็คือหมดเลยครับ เรียกได้ว่าไม่เหลืออะไรเลย คำถามต่อไปก็คือ ทาง Dom Studio ชอบตัวละครตัวไหนที่สุดในจักรวาลตัวเอง ทาง Dom Studio ก็ได้บอกว่า ถึงแม้ว่าทุกคนจะชอบไททันคอกแมน แต่สำหรับผมนะครับ ผมชอบไททันดิวแมนที่เป็นร่างอัปเกรดในอนาคตครับ บ้าเอ้ย นี่มัน spoil ชัดๆ ว่าไททันดิวแมนจะอัปเกรดมาแบบโหดจัดๆแถมยังเป็นลูกรักอีก โดยทาง Dom Studio ก็ได้บอกว่า ส่วนตัวของไททันดิวแมนร่างอัปเกรดจะมาตอนไหนนั้น ผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนตั้งตารอกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยังบอกไม่ได้ แต่ผมจะบอกเลยว่าสีของไททันดิวแมนอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิม และตัวของเขาอาจจะมีการอัปเกรดที่โหดจัดๆอย่างแน่นอน แต่นิสัยของเขาจะเหมือนเดิมครับ คือโง่ครับ เอาไททันดิวแมนที่ผ่านมาโง่เหรอเนี่ย ก็ว่าตอนที่ไททันดิวแมนพลาดท่า คือดิวแมนก็บอกให้ตัวของเขาถอย แต่เขาไม่ถอยแถมบวกต่อทำให้ Point of View Cameraman ตัวเย่ไปเลยตัวหนึ่ง ถัดมาคือคำถามที่ว่าทำไมต้องเป็นตัวตลก ทาง Dom Studio ก็ได้บอกว่า เพราะว่าในตอนนี้เราเน้นไปทางน่ากลัวหลอนๆ และผมคิดว่าพวกตัวตลกเนี่ยแหละหลอนดีครับ โดยที่ส่วนตัวแล้ว ผมไม่ได้กลัวพวกตัวตลกนะครับ พวกเขาน่าขยะแขยงเล็กน้อยครับ แต่ผมก็เข้าใจครับว่าบางคนอาจจะกลัวพวกตัวตลก แต่ผมสัญญาว่าอีกไม่นานก็จะไม่มีแล้วครับ ในตอนที่ สิบเก้า จะเป็นตอนสุดท้ายที่พวกตัวตลกโผล่มาครับ ตอนนี้ก็ทนๆไปก่อนแล้วครับสำหรับคนที่ไม่ชอบสำหรับตัวผมแล้วคือผมไม่ได้ติดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันหลุดธีมของ Skibidi Toilet ไปหน่อย และทาง Dom Studio เองก็คงเริ่มรู้ครับว่าควรกลับไปมั้งครับสำหรับคำถามต่อไปคือ ที วี Woman จะตายไหม หลังจากที่เปิดสมุด spoil วันสิ้นโลก Skibidi Toilet คำตอบคือในซีรีส์นี้มีตัวละครประกอบที่ตุยไปเยอะมาก แต่สำหรับ ที วี Woman ตัวของ Elite Clockman ไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆฆ่าตัวของ ที วี Woman ได้ครับ เอาซะงั้น คำถามสุดท้ายก็คือ Titan Clockman เราจะได้เห็นเขาตอนไหน Dom Studio ก็ตอบว่ามีคนมากมายถามมาเยอะเหมือนกัน แต่คำตอบที่ผมบอกได้ก็คืออีกนานครับ และมีเหตุผลของมันอยู่ คือในตอนนี้ผมบอกได้แค่ว่าตัวของเขายังมีชีวิตอยู่ แต่ยังบอกอะไรมากไม่ได้ แต่อย่างที่ทุกคนรู้กันในตอนที่ สิบห้า ที่ตัวของ iPad แจ้งขึ้นมาว่าตัวของ Titan Clockman ยังรักษาอยู่ และเขาอาจจะรักษานานหน่อยครับ เพราะว่าตัวของเขามีพลังที่เกี่ยวกับกาลเวลา และเขาต้องใช้เวลาหน่อย ซึ่งผมบอกเหตุผลมากไม่ได้ เพราะมันจะ spoil ครับ ตัวของ คิว แอนด์ เอ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณตัวของ Elite Clockwoman อย่างมาก ที่ทำการสัมภาษณ์ทาง Dom Studio ครับ และทาง Dom Studio เองก็มาตอบได้ค่อนข้างดีมากครับ เรียกได้ว่าบางส่วนนี่คือ spoil ซะด้วยซ้ำ แต่ก็ทำให้เราได้รู้อะไรมากขึ้น และได้รู้แนวทางของเนื้อเรื่องของ Dom Studio อีกด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ